สวัสดีครับ ไอ เลยนะครับ แถวบ้านผมทำไมไม่มีน้ำแบบนี้นะครับ เดี๋ยวลองไถให้เบิ่งนะครับ <laughs> นะครับก็สวัสดี ทุกคนเพื่อนๆพี่ๆนะนะทุกคนนะครับที่เข้ามา รับชมช่องนายเดสร้าง <laughs> นะครับพอดีผมขับรถผ่านมาเห็น ไอ้ ลุงเขาไถอยู่พอดีผมก็เลยมาดูนะครับโอ้เข้าท่าเลย โอ้นี่ครับ น้ำเยอะเนาะปีนี้น้ำเยอะครับ ไม่ได้เดินเลย โอ้เข้าท่าด้วยเหรอเนาะครับ <laughs>
โอ้มันน้ำหลายเลย
แมนอยู่ อ๋อ อ่าปีนี้น้ำเยอะครับดู ถึง ไอ้นี่เลย ข้างล่าง ถึงคางเลยครับคางรถเลย <laughs> นี่ครับ
ไปงาน
อ๋อสิไปงานพุ่นครับอ่าโอเคครับ อ่าเดี๋ยว ลุงแกจะไปตรงนู้นนะครับ จะไปตรงนู้นให้ดู อ่าครับเดี๋ยวเปลี่ยน นะครับเดี๋ยว ลุง แกจะไปไถตรงนู้นนะครับให้ดู ตรงที่มีน้ำ ไม่เยอะเนาะตรงนี้น้ำมันเยอะนะครับเยอะจัดเลย <laughs> ลุยเลยนะครับ แถวบ้านผมทำไมไม่มีน้ำแบบนี้นะครับ ขึ้นคันนาครับ <laughs> นะครับปีนี้น้ำเยอะ จัดเลยนะครับ ก็จะไถยากนิดนึงนะครับ <laughs> โอ้ เดี๋ยวมาดูครับ เดี๋ยวข้ามคันนาคันนาใหญ่นะครับคันนาใหญ่มาก เลยขึ้นยากนิดนึงนะครับ โอ้จะแม่น้ำไหลครับ ทางบ้านผมน้ำคือบ่มีจริงๆครับ นะครับก็ ตรงนี้ ไถไม่ได้ ไถได้อยู่แต่ว่า พอดีลุงแกจะ ขึ้นมาไถให้ดูตรงนี้เนาะ นะครับนี่ก็พอดีขับรถผ่านไปผ่านมาเห็น ครับก็เลยกลับมา เดี๋ยวช่วยช่วยจับลุงเขาก่อนนะ โอเค ได้แล้ว อ่ะ เดี๋ยวลองดูใหม่นะครับตรงไม่มีน้ำ อ่าครับ โอ้สบายเลยครับ อ่าตรงไหนที่ดินไม่เสมอก็ ธรรมดาเนาะ ตรงไหนที่ดินเสมอก็ไปดีอยู่ครับ ตัวนี้ไอ้ลุงเขาทำเองนะผมถามแล้วเขาทำเองนะครับนี่ น้ำมันเยอะครับไถจะไถยากนิดนึงนะครับ แต่ดีนะดินดินทางนี้ ไอ้น้ำเยอะๆนี่ไม่ไม่ค่อยจมเหมือนทางบ้านผมนะครับทางบ้านผมถ้าน้ำเยอะแบบนี้นี่โอ้ติดลมทั้งวันเลย ครับ ทางผ่าน โอ้น้ำเยอะจัดครับ <laughs> เกือบท่วมเพาเลย นะครับ ก็ลุงแกไถเสร็จมาแล้วนานึงนะครับฝั่งทางนู้นไถมาแล้ว นะครับ ก็ข้ามมาตรงนี้ รถไถ นั่งขับน่าจะลงได้อยู่แต่ว่าก็จะเหนื่อยนิดนึงเนาะ มัน ขนาดรถไถเดินตามยังขนาดนี้เลยครับ <laughs> โอ้ไถยากมากครับ นู่นครับ โอ้นาแกยาวนะนี่ <laughs> มีแต่โหลงใหญ่ๆครับ บ่คือทางบ้านผมเนาะ ทางบ้านผมนี่ เป็นมีแต่คันหน้าครับมีแต่คันแท่ เดี๋ยวตั้งฐานก่อนนะครับ อันนี้ครับน้ำดินมันอืดนะครับโดนน้ำใหม่ๆนี่ดินมันจะพอง หลวมเลย ก็เปิดร่องแรกนี่คิดว่าน่าจะยากกว่าเข้าร่องได้แล้วเนาะต้องสักรอบหนึ่งแล้วรอบที่สองเนี่ยน่าน่าจะไปดีอยู่นะครับผมคิดว่า ลงอีกแล้วครับ นะครับ หลังจากติดลมไป ก็ไถร่องแรกนี่จะยากนิดนึงนะครับ <laughs> เดี๋ยวผมปรับให้ก็ได้ครับ ไม่สูง โอ้น้ำเยอะ <laughs> อ่าเริ่มได้แล้ว อ่าร่องแรกก็จะลำบากนิดนึงเพราะว่ามันติดคะนาเนาะมันอยู่ใกล้คะนานะครับเพราะว่า ข้างคะนานี่ดินมันจะบวมๆนะครับ ต้องเอาตัวนี้ลงอีกนะต้องเอาตัวนี้ลงอีกนะ
ยังก็
ยกยกขึ้นครับ หาลองเบิ่งครับ พอดินหมู่นี้มันสูงแน่ก็มัน ตัวนี้ปรับปรับเอาผานขึ้นนะครับ เอาขี้เมาลงเอาผานขึ้น อันนี้ครับก็ไถไปไม่ได้เลย พอดี น้ำเยอะ น้ำมันไหลเนาะตา น้ำมันไหลแห้งที่มันพอง
วิ่งงานได้
อ่านี่ครับ แค่วิ่งรถเปล่าๆก็ยังจะจมเลยเห็นไหมครับ <laughs> แต่ผานนี่ไม่ไปเลย <laughs> นะครับก็ คลิปนี้ ก็น่าจะจบคลิปแค่เพียงเท่านี้แหละ นะครับก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะขอบคุณหลายๆครับต้าขอบคุณหลายครับ ครับ